คนดูอยู่ผมเองนะครับ เออแมป ใช้ชีวิตในเรือนจำกันนะครับ คือทำโทษ ลักขโมยไข่จิ้งจกติดคุกนะครับ ติดคุกหัวโตครับ ไม่มีทางออกเอ้ย มันต่อยไงนะ กด บี อะ กด L กดอะไรวะ เอ้ย ตลกเหรอใครโดนนักโคกตะคกละทุยนักโทษต่อยเปล่า โดนต่อยไง เฮ้ย ตำรวจฮะไม่คนไหนคุกครับตำรวจ รอด้วย มันมันมันไม่ต้องใช้ประแจใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ต้องมีประแจแล้วประแจเอาจากไหนเนี่ย เออ เฮ้ย เฮ้ยมันผมเห็นอะไร เอาสวยดิอย่างนี้ ดิเฮ้ย อูอีอา สวย แหมเมื่อกี้น่าจะเอาบักก่อน โดยคิดว่าผมจะตกไปไหนวะ โอ้ตกไปไม่มีวันขึ้นมาดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไปเว้ยทางไหน เฮ้ย สวย เหยียบได้ไหมเหยียบได้ สวย เออ กด reset spawn เลย มา เอาโอเคลูกซอง อะไรนะ เฮ้ย ติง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  ฉันมาติดคุกในนี้ได้ไงไม่รู้แต่ที่รู้ฉันรอดละ กูรอดละ เฮ้ย ไม่น่าใช้ชิปล็อกเลย เฮ้ย เสีย Robux ใช่ไหม คืออะไรอะสัมผัสแล้วได้อะไรอะ อืมยิ้มแฉ่งเลยอะ อึดขึ้นเหรอ เราจะอึดขึ้นเหรอ อ๋อ ไม่อยากปีนเขาว่ามันกูว่าบนเขามันได้เอ้ยเอ้ย ใครเขายิงอะไรกันตรงนี้อ่ะ อ๋อ ว่าอยู่เสียงรีโหลดปืนมาจากไหน เฮ้ย ตาย easy โดนไหลอ่ะ เอ้า เอ้า เห็นไฟฟ้าตรงนี้เพื่อนลองโดดลงไปดู ไม่ตายบอกเลย โอ้ตำรวจคนเดียว ตำรวจโดนลุมซ้อม เฮ้ยออกมาดิ ยิงให้พรุนเลย โอ้โห เฮ้ย อื้อหือนักโทษแหกคุกเต็มไปหมดเลย ตำรวจ อันเนี้ย เฮ้ยชื่อออก โดนนะ ใครห้าวๆหน่อยโดนไอ้ยิงหมดแล้ว นี่หมอบลบลบ มันเห็นขวดยา ตำรวจไม่ออกมาเลยอ่ะตำรวจมีแค่สามคนอ่ะสงสารอ่ะโจรมีกี่คนอ่ะสองคน <laughs> แสกกลางก็มาเฮีย คนเรา <laughs> แสกกลาง เฮ้ย ห้าวจังอ่ะ เฮ้ย มันเข้าไปได้ไงวะ ยังเข้าไปไม่ได้เลย ตำรวจออกมาหน่อย โดนดิ เอ้ยเพื่อนมาแล้ว นี่ไง ตายดิ อุ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย อืมขโมยข้าวกินแม่งเลย <laughs> เลือดเต็มละ เก็บไว้กิน เออจะตาย มันไม่รู้เหรอ มันไม่รู้จริงเหรอวะ มันไม่รู้จริงเหรอว่าอาหารเพิ่มเลือดได้ ไปเลยเตอร์ อร่อยจัด เฮ้ยมีรถบรรทุกด้วยเหรอ ไม่มี อุ้ยเลือดออกช่างมัน โอ้โหถ้าตำรวจดักหน้าแล้วมายิงอย่างเงี้ยบอกเลย บึมบึมชิกาชิกา เทเปทิตาโอบาริกา โซตุ้มตุ้มเป ตุ้มตุ้มเป เฮ้ยตำรวจตำรวจ ลงมา ลงมา เอ้ยขับไล่ก่อน ตำรวจเมา อย่าป่ะ เอ้ย ขารถดิโคตรตึง อีลงไงอ่ะ ขับออกดิเพื่อน เฮ้ย สวย อย่าซิ่งดิ ใครใครปิงวะน่ะ ไปเอาปืนก่อนอยากได้ปืนระเบิดเลยพวกเนี้ย จำได้มันมีบ้านฟาร์มอยู่บ้านฟาร์มมันมีปืนอยู่ ผมขับหาตรงนี้ก็มีนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้โรงเจอะที่ผมขับผ่านมาเมื่อกี้มีอยู่ นี่ไง มีปืนระเบิดเขาเอาตรงนี้ ต้องมีคีย์การ์ดเอ้ยคีย์การ์ดกับสมุด แต่เข้าไปเอายากมากนะคอนโด หาฟาร์มก่อนนะตอนเนี้ยผมขอหาฟาร์มก่อน ไม่ปรับกราฟิกว่ะ เออ ใครขับเรือน่ะ หาฟาร์มอ่ะมันมีฟาร์มอยู่อ่ะคอนโดถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ้ย โอ้โห รถเสีย <laughs> ถอยหลังขับเลย นี่ไง เอ้ย ใช่ป่าวะ ตรงไหนว่าฟาร์มอ่ะ ผมลืมหมดแล้วเนี่ยคอนโด ตรงนี้ประตูอะไรอ่ะ ตรงนี้ประตูอะไรเอ่ย ใช้คีย์การ์ดได้เปล่า ใช้ไม่ได้งั้นก็ต้อง โอ้ยไปอาจจะถั่วแฉอ่ะ เราหาฟาร์มก่อนครับตอนนี้เอ้ยเอ้าเอ้าเนี่ยตำรวจ ไปดิยิงเขาแล้วเราต้องหนีเราจะอยู่ให้เขาจับไม่ได้ หาฟาร์มอะมันมีฟาร์มอยู่ผมจำไม่ผิด ตรงนี้มีปืนเหรอ อยากได้ปืนระเบิดปืนระเบิดมันต้อง เขาเรียกอ๋ออ๋อ อุ้ย อุ้ย เอ็ม หกสิบ ว่ะ เฮ้ยได้อยู่ด้วยดิ โอ้ ตำรวจใช้ เอ็ม หกสิบ อะไรของต่อรอเขาวะ คีย์การ์ดกู ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก รถไม่ดับจับบ่ได้เด้อ ผมดูแค่วันนั้นมีมีอะไรแบบวะ ลองขึ้นไปดูกัน ชึบ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะ เรือ อัญเชิญเรือ โอ้โหเหมือนเกมอยากให้เราสไลด์อะนะ สไลด์ลงไปเออปุ๊บหัวฟาดพื้นตาย อุ้ย อืมยกล้อหลังมาเลยอะ ตีอากาศจุนเนาะ ผมจะเอาเฮ้ยมันเห็นตำรวจแล้ว คอนโดผมเห็นตำรวจนะ ผมเห็นตำรวจว่ะมันน่าจะเห็นเนาะ นี่ไงตำรวจเนี่ยเอ้ย เอาล่ะครับคนเด้อขอเพียง ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่า พอละเดี๋ยวนะครับก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยว ผมจะไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกัน เอ้ย ไม่พรุ่งนี้นะครับ บายบาย คลิปหน้าจะเป็นอะไรไปดูกันไว้ตอนสุดท้ายเลยดีกว่านะผม บ๊ายบายครับผม